พ่อกับลูกนะคะ ทุกคนค่ะวิวนะคะ ลมพัดแรงมากตอน พระเอกน้องปีก็ยืนอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สเปียกบเคลียเนอะ วันนี้น้องปีโคตรจากรวยนะคะ ทุกคนค่ะ พาทุกคนมานั่งดูน้ำทะเลบางแสนนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้วันอาทิตย์วันที่ 16 นะคะ ทะเลบางแสนวันนี้นะคะ จะมีความคลื่นนะคะ พัดแรงลมแรงนะคะ ทุกคนค่ะเห็นไหมเอ่ย ถ้ามองไปฝั่งนู้นสุดเลยนะ น้ำน่าจะใสนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้ามุมรอบนี้นะคะ น้ำทะเลจะขุ่นมากเลยนะคะ ทุกคนหรือ น้ำคลื่นพัดแรงหรือเปล่านะคะทำให้มันขุ่นนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ทะเลบางแสน น้ำช่วงนี้นะคะกำลังลดนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่ามันจะลดเยอะขนาดไหนนะคะ ทุกคนค่ะ นู่นคนมาเที่ยวบางแสนอยู่มุมนั้นนะคะสำหรับคนที่มาเล่นชายหาดนะคะ เห็นไหมเอ่ยเยอะมากๆนะคะ คนเยอะมากๆ ป๊าป๊าเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะคะ เก่งยังไงล่ะคะ ทุกคนคะออกจากกะมานะคะ ก็ยังไม่ได้นอนเลย พาลูกเมียมาเที่ยวบางแสนนะคะ ทุกคนคะ เห็นไหม ลูกกับป๊านะคะทุกคนลูกกับพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็มาถึงแล้ว น้ำมันกำลังลดอะพ่อ น้ำกำลังลด นี่ตรงนี้เอง เขาไม่มา แม่ไม่มาสุดแล้วก็เลี้ยว ตรงนี้ไม่มีใครจอดเลย ใช่ แต่ถ้าอยู่ตรงแม่กิมน่ะจะมี ข้างหลังบ้านแม่กิมน่ะทะเลใสตรงนั้นน่ะแต่ตรงนี้แม่ลองดูสิขุ่นน่ะ น้ำขุ่นมาก
เลือกมัดเลย
ปกติมาแล้วมันเกาะเต็มเนาะ มันตาย
สาร เงือกนี่เล่นตาย
แต่ที่นั่นน่ะพ่อบอกว่าถ้าแบบน้ำมันลดหน่อยมันจะเจอหอยตลับอ่ะตรงแม่พินอ่ะเดินออกมาข้างหลังนิดเดียวเองเขาเปิดได้ ไปแม่ไปย่างตรงนั้น มีสนามเด็กเล่นด้วย แล้วก็น้ำใสกว่านี้ด้วย
ว่าไอ้มันรู้แต่เตะบ้านงาน รู้แต่เตะ ฉันจะได้ไปไหนกับเขาอยู่แต่ตรงนี้เลย
ไหนพ่อ
นี่
นี่หนูตะกูลกับเราบางแสนเหรอแม่
ถังโมเจ๊นะ เฮ้เจ๊เฮ้ โอ้ย เฮ้มา
ช้างตัวลิงมันตรอนเจี้ยง ตรงที่หลังบ้านพ่ออ่ะพ่อตรงนั้นน้ำใสแม่ ตรงนี้ทะเลมันแตกต่างกันหรือเปล่า ลองดูฝั่งนู้นน่ะทะเลน้ำสวยแต่ข้างๆเนี้ยมันจะขุ่น มันจะขุ่นรอบเลยอ่ะ อ๋อแล้วนะสงสัยทะเลมันคลื่นมันพัดแรงมัน แม่มีแต่หอยขมเอาไปกินไหม นู่นไงเต็มเลย หอยขมเยอะมาก
มันจะลงอะไรต่าง
นี่ไงแม่ แลบลิ้นสองอัน
มัน
เอาไปผัดหอยเชลล์
เอง มันบอกเอง โอ้ย
น้องปีมาทุกทีนะคะทุกคนค่ะจะชอบมามุมนี้นะคะทุกคน มามุมนี้ก็คือมุมนี้นะคะมันคือแบบว่าจับหอยแมงภู่ได้เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครว่าเรานะคะทุกคนค่ะเป็นหอยแมงภู่ที่ขึ้นมาเองนะคะทุกคนค่ะ คลื่นทะเลตอนนี้พัดแรงมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะลดได้แค่เท่านี้หรือเปล่า
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ เบอร์
ซื้อแล้ว